อาชีพคือตัวกำหนดรายได้ อาชีพทุกอาชีพคือต้องลงทุน ลงทุนด้วยอะไรบ้างครับ ประเด็นแรกเลยก็คือการลงทุนด้วยเวลา และเงินนะครับ เพราะฉะนั้นการลงทุนที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือลงทุนเพื่อการศึกษานะครับ อย่างเช่นความรู้ในเรื่องนั้นๆ ความสามารถเพื่อที่จะทำให้เกิดประสบการณ์นะครับ ก็คือการลงทุนเพื่อการศึกษานะ นอกจากการลงทุนด้วยเวลาและเรื่องเงินแล้ว เพราะนั้นเราจึงเห็นได้ว่ามันจึงทำให้เกิดอาชีพต่างๆเกิดขึ้น แต่ว่าที่มาที่ไปของอาชีพเนี่ยมันไม่ใช่อยู่ๆมาถึงปั๊บพอมาถึงทำปั๊บมันจะประสบความสำเร็จเลยนะ คือทุกอย่างก็ต้องมีที่มาที่ไป ยกตัวอย่าง อย่างเช่นหมอเนี่ยนะเรียน 6 ปี ลงทุนปีละ300,000 ถึง 500,000 บาทนะ แต่หมอไม่ได้หมายถึงว่าพอจบมาถึงปั๊บหมอก็จะมีรายได้เป็นแสนเลยไม่ใช่นะครับ ก็มีรายได้ประมาณ 20,000 30,000 นะ แต่เขาลงทุนทำคลินิก ซื้อเครื่องมืออุปกรณ์ทำงานไป 5-10 ปีทำให้เกิดความชำนาญ ก็จะมีรายได้เดือนหนึ่งก็แสนสองแสนหรือมากกว่านั้นนะ แต่ทุกอย่างมันไม่ได้เริ่มต้นมาถึงปั๊บแล้วโอ้โหมีรายได้เยอะเลย ครูล่ะครับ ครูหรือว่าทนายเรียน 4 ปี ลงทุนประมาณ 200,000 ต่อปีนะ ลงทุนค่าเรียนประมาณ 200,000 ต่อปี มาทำงานแรกๆก็ไม่ได้หมายความว่ามีเงินเยอะนะมีเงินเดือนเยอะ มีรายได้เยอะ ก็ประมาณ 10,000 ถึง 20,000 30,000 บาท ลงทุนศึกษาทำงานค้นคว้าทำงานไปสัก 10 ปี เกิดความชำนาญ รายได้ก็เพิ่มมาประมาณสัก 30,000 ถึง 50,000 บาทนะครับ นั่นคือครูและทนาย อาชีพตัวแทนประกันชีวิต การเข้ามาเป็นตัวแทนประกันชีวิตก็ต้องเรียนอย่างน้อย 6 เดือนถึง 1 ปี ทั้งทฤษฎีและปฏิบัติ ลงทุนก็ประมาณสัก 5,000 นะ มีลูกค้าสัก 80 ถึง 90 รายนะครับ แรกๆตอนเริ่มต้นทำก็ไม่ได้มีรายได้เยอะนะครับก็ประมาณ 10,000 5,000 หรือ 20,000 นะ ทำงานไปสัก1ปี ลงทุนทำงานศึกษาค้นคว้าเกิดความชำนาญ 3-5 ปีก็จะมีรายได้ 30,000 50,000 หรือ 100,000 บาทขึ้นไป ผมกำลังจะบอกว่าในทุกๆอาชีพก็ย่อมจะมีจุดเริ่มต้นนะครับ แต่ประเด็นสำคัญคือ ทุกๆอาชีพนะคือต้อง นะ เรียนรู้ ต้องศึกษาต้องลงมือทำอย่างต่อเนื่อง นะ อย่างน้อยๆมี4เรื่อง ที่ผมอยากจะบอกก็คือว่า ต้องมีเขาเรียกว่า KASS K A H S ก็คือ K ก็คือตัวความรู้ นะ ความรู้มีตั้งแต่ความรู้เริ่มต้นคือความรู้พื้นฐาน และความรู้ที่มียากขึ้นถ้ายกตัวอย่างงานขาย แรกๆก็ต้องพื้นฐานก็คือทำไม ศึกษาว่าทำไมคนถึง ทำประกันชีวิต ประกันชีวิตมันมีประโยชน์ยังไงเอกสิทธิ์เงื่อนไขต่างๆนะถ้าลูกค้าเจอปัญหาจะต้องทำยังไงเราสามารถแก้ปัญหาให้ได้ยังไงอันเนี้ยความรู้เบื้องต้น นะ นี่ความรู้ที่ยากขึ้นอย่างเช่นการขายวงเงินสูงขึ้นการขายประกันมรดกหรือการขายประกันคีย์แมนนะต่างๆเหล่านี้ก็เป็นความรู้ที่ยากขึ้นนะเก็บเบี้ยประกันมากขึ้นนะครับอันนี้คือความรู้นะเพราะฉะนั้นในตัวความรู้เนี่ยเราสามารถศึกษา นะได้อย่างต่อเนื่อง นะเดี๋ยวนี้ความรู้เราสามารถหาได้หลายหลายที่ด้วยกันนะครับนะก็คือทั้งเข้าไปใน YouTube เข้าไปใน Google ต่างๆ TikTok เราก็สามารถที่จะมีความรู้เรา จะฟังจากวิทยากรที่เก่งๆยังไงเราก็สามารถที่จะ เข้าไปฟังได้ครับความรู้ตัวที่สองคือตัว attitude คือตัวทัศนคตินะตัวนี้เป็นตัวที่สำคัญมากนะครับก็คือความเชื่อนะทำยังไงที่เราต้องเชื่อ นะว่า ประกันชีวิตนั้นมันดีมันมีประโยชน์ต่อทุกคน ถ้าคนหนึ่งคนใดซื้อกรมธรรม์ประกันชีวิตอย่างน้อยๆเขามีความมั่นคงเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นอย่างน้อยๆคนข้างหลังก็จะได้ไม่ลำบากนะมีเงินก้อนก้อนหนึ่งไว้ให้คนข้างหลังไม่ว่าจะเป็นลูกนะภรรยาหรือคุณพ่อคุณแม่ที่เขาต้องดูแลรับผิดชอบนะนี่คือนะต้องเชื่อว่าประกันชีวิตมันดีสำหรับทุกคน นะ อย่างน้อยๆถ้าคนหนึ่งคนใดเขาตัดสินใจซื้อกรมธรรม์ประกันชีวิตก็จะแบ่งเบาภาระนะเข้าโรงพยาบาลก็ไม่ต้องเอาเงินที่เก็บเนี่ยเอามาจ่ายนะบริษัทประกันรับผิดชอบเกิดเสียชีวิตเกิดขึ้นก็อย่างน้อยๆก็มีเงินก้อนหนึ่งทิ้งไว้ให้คนข้างหลังนะครับนี่คือเรื่องของตัวแรกคือเชื่อ ในประกันชีวิตนะ เชื่อต่อมาก็คือเชื่อในบริษัท บริษัทประกันทุกบริษัทนั้นมั่นคงหมดครับ นะเพราะเป็นบริษัทมหาชนหมดนะครับ เพราะนั้นเนี่ยทุกบริษัท ดีหมด ก็อยู่ที่ว่าวันนี้นะ เราศึกษาทำความเข้าใจในบริษัทของเราที่เราสังกัด มันมีจุดดีจุดเด่นยังไงเหมือน Rabbit ประกันชีวิตเนี่ยนะเป็นบริษัทในกลุ่ม BTS Group นะครับซึ่งเป็นบริษัทที่มีธุรกิจที่ ใหญ่มากนะแล้วก็มีความมั่นคงมากนะครับนะไม่มีใครไม่รู้จักรถไฟฟ้าและมีธุรกิจในเครือเยอะแยะมากมายและลงทุนในประเทศไทยหมดและมันเป็นโอกาสมากเพราะบริษัทเพิ่งทำช่องทางฝ่ายขายปีนี้เป็นปีแรกที่ออกต่างจังหวัดนะครับ ตัวต่อมาที่เราต้องสร้างความเชื่อหรือมีความเชื่อคือการเชื่อมั่นในตัวของเราเองครับ คือคนอื่นยังเชื่อเราว่าเราทำได้ เพราะนั้นเราต้องเชื่อในตัวเราว่าถ้าคนอื่นทำได้ เราก็ทำได้เช่นเดียวกันครับ ตัวต่อมานะครับก็คือเรื่องของทักษะ ทักษะคือการความชำนาญ ความชำนาญคือการทำซ้ำบ่อยๆนะทำทุกวัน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 มันเหมือนมนุษย์ทุกคนตั้งแต่เกิดมาไม่ได้เป็นอะไรมาตั้งแต่เกิดนะครับมาศึกษาเอาตอนนี้ทั้งนั้นนะครับ นะเพราะนั้นไม่มีอะไรที่เราจะทำไม่ได้ยกเว้นเราไม่ตั้งใจที่จะทำเหมือนกันนะครับนะงานขายนะบางคนไม่เคยขายอะไรเลยแต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะ ขายไม่ได้เพราะทุกอย่างนั้นเดี๋ยวนี้เป็นงานขายหมด นะเพราะนั้นนะ ถ้าเราฝึกนะเราฝึกการพูดฝึกการ เข้าพบคนฝึกการทุกอย่างก็อยู่ที่ฝึกหมดนะเมื่อเราฝึกเราก็ทำได้เหมือนกับขับรถใหม่ๆตอนแรกเราขับไม่เป็นเราก็กลัวว่าจะต้องไปชนเขาอะไรเขาแต่ถ้าเราไม่กล้าที่จะขับเราก็ขับไม่เป็นตลอดชีวิตนะครับ วันนี้เช่นเดียวกันนะครับนะเราไม่กล้าเพราะเราไม่มีความรู้ที่จะไปขายนะ ถ้าเราศึกษาความรู้และทำความเข้าใจเราก็สามารถที่จะไปคุยกับใครก็ได้นะครับนะนี่คือตัวทักษะคือความชำนาญคือการทำซ้ำบ่อยๆตัวสุดท้ายก็คือตัว habit ครับนิสัยการทำงานนะครับคือการควบคุม control ตัวเองนี่คือธุรกิจประกันชีวิตเหมือนกับธุรกิจของเราเองไม่มีใครบังคับคุณคุณจะไปพบลูกค้าก็ได้ไม่ไปพบลูกค้าก็ได้คุณจะเข้าประชุมก็ได้คุณจะมาเรียนรู้ก็ได้แต่ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ตัวคุณถ้าคุณสามารถ ที่จะบังคับตัวเองได้นะคุณก็สามารถประสบความสำเร็จได้เหมือนกับคุณเปิดกิจการขึ้นมาไม่มีใครบังคับคุณไม่มีใครไปบอกว่าให้คุณทำนั้นทำนี้แต่คุณต้องคิดและก็ทำเองทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่คุณครับนี่คือพื้นฐาน cash เมื่อเราศึกษาเรื่องพวกนี้นะเราก็จะได้เงินเรียกว่า cash C A H S นะ cash ก็คือเงินสดที่คนทุกคนต้องการนะเพราะนั้นหากเราตั้งใจต้องการที่ทำอาชีพนี้ให้ประสบความสำเร็จคุณก็สามารถทำได้ครับถ้าคุณมุ่งมั่นต้องการที่จะประสบความสำเร็จจริงๆขอ